เอาละค่ะ ยังอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวกับของเศรษฐกิจการเงินเงินทองทองอยู่นะนะคะอย่างในช่วงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ มันมีงานนี้เกิดขึ้นค่ะ งาน Thaifex สองพันสิบหก นะคะ ซึ่งงานนี้ถือว่าเป็นงานแสดงสินค้าในระดับนานาชาตินะคะ ซึ่งก็จะมีช่วงของวันแรกๆเนี่ยก็จะให้ผู้ตัวแทนสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาพูดคุยเจรจาธุรกิจกันนะคะ และงานนี้ค่ะ คุณอาคมพลานุเวศนะคะ ซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท โกลบอล ฟู้ดส์ จำกัดได้มีการกล่าวถึงทิศทางของธุรกิจแล้วก็วิสัยทัศน์ในการสร้างแบรนด์โลโบที่เรารู้จักกันดีนะคะ ว่าจะมีแผนการเพิ่มช่องทางทางการตลาดผ่านสื่อดิจิตอลรวมถึงจะมีการเพิ่มยอดขายทางด้านของออนไลน์ด้วย และก็จะมีงานเจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มากขึ้น เพื่อขยายฐานลูกค้าของบริษัทนั่นเองค่ะและสำหรับงาน Thaifex World of Food Asia ซึ่งเป็นงานแสดงสินค้าอาหารระดับนานาชาติ มีการจัดงานเป็นประจำทุกปีในประเทศไทยของเรานี่แหละ โดยในปี สองพันสิบหก นี้โลโบก็มีการเปิดตัวสินค้าใหม่ อันนี้เอาใจคนรักข้าวมันไก่เลยค่ะ นั่นก็คือชุดทำข้าวมันไก่ งานนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นค่ะ มีกูรูด้านอาหารค่ะ อย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์มาสาธิตเมนูการทำข้าวมันไก่จากชุดทำข้าวมันไก่โลโบ
ค่ะ
ซึ่งในชุดนี้เนี่ยจะมีซอสหุงข้าว มีน้ำจิ้มข้าวมันไก่ มีผงทำน้ำซุปอยู่ในซองเดียวเลย ง่ายมากใครๆก็ทำได้ค่ะ แต่ว่ารสชาติที่เราจะได้ริมรสนะคะ อร่อยเหมือนเชฟชื่อดังมาทำให้ทานถึงบ้านเลยค่ะ
อืม
ต่อไปนี้ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกแล้วทำเอง
หิวเลยอ่ะคุณเอ ค่ะอ๋อ
ทำไปเล่นไปไม่ใช่เฉพาะพ่อบ้านแม่บ้านหรือว่าคนที่เดินทางไปต่างประเทศแล้วหิวอาหารไทยที่พกพานะ
ค่ะอืม ค่ะ
ค่ะ
อย่างพวกไปตั้งแคมป์ในป่า
เออ
อ่า
อันนี้เอาพก
ค่ะ
ซองพวกนี้ไปเครื่อง
สะดวกสบาย
ค่ะ
ปรุงไม่ต้องอะไรมากเลยเทใส่เรียบร้อย
ใช่ วันพรุ่งนี้ลองทำทานดีไหมคะ
ค่ะ
เออ
เออน่ากินมาก
อืมค่ะ
นะ
ค่ะ
อ่าก็ฝากไปด้วยเนาะ